กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในบทเรียนที่สามโคลงสี่สุภาพประดับกัณฑ์ ซึ่งเป็นการนำเสนอการอ่านทำนองเสนาะประเภทโคลงสี่สุภาพจากบทอาขยานเรื่องลิลิตตะเลงพ่าย ลิลิตตะเลงพ่ายเป็นงานพระนิพนธ์ในสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส ที่มาของเรื่อง ลิลิตตะเลงพ่าย แต่งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเพื่อเฉลิมฉลองในงานพระราชพิธีฉลองตึกวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามซึ่งมีขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ลิลิตตะเลงพ่ายแต่งเป็นคำประพันธ์ประเภทลิลิตสุภาพซึ่งประกอบไปด้วยร่ายสุภาพและโคลงสุภาพ ซึ่งตอนที่คัดมานั้นเป็นคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพครับ คุณค่าของเรื่อง ลิลิตตะเลงพ่ายตอนยุทธหัตถี เป็นการพรรณนาให้เห็นความงดงามของการทำสงครามที่มีความงดงามสง่าและสมพระเกียรติระหว่างพระมหาอุปราชาและสมเด็จพระนเรศวรมหาราช นอกจากนี้ในด้านวรรณศิลป์มีการพรรณนาถ้อยคำเพื่อสร้างจินตภาพให้เห็นภาพอย่างแจ่มชัดอีกทั้งมีการใช้โวหารที่คมคายดังจะเห็นได้ตอนที่พระมหาอุปราชาสิ้นพระชนบนคอช้างพระที่นั่งดังคำประพันธ์ที่ว่าวายชีวาสุดสิ้นสู่ฟ้าเสวยสวรรค์ ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้วเรามาร่วมฝึกปฏิบัติการอ่านทำนองเสนาะประเภทโคลงสี่สุภาพไปพร้อมๆกันเลยครับ